สาวจีนเหรอ โอ้ว้าวว้าวว้าว โอ้ my god สวยมาก อันนี้เรากดไลค์หรือยังอะ ประมาณ มีไฟ ฉันจะไม่ได้ลุคของฉันเลย รอดไหมเนาะ ถ้าไม่ใส่อะ ถ้าไม่เอฟเฟกก็จะประมาณนี้ วันนี้เราจะมาลอง